ให้เบิ่ง มันเดือดแล้ว ต้มอึ่งนะคะต้มอึ่งค่ะต้มอึ่งอึ่งแม่ไข่ อึ่งแม่ไข่น่ากินมากเลยโอ้ยพี่น้องสุขุสุคน เบิ่งเอา มาแล้วมาแล้วโอ้เลือดมันแต่เลยโอ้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 พี่น้องอึ่ง อึ่งนะคะอึ่งกินแบบเป็นกระมังเลยนะคะกินอึ่งกินแบบเป็นกระมังเลยนะคะมองเห็นชัดป่ะ มองเห็นชัดบ่มองเห็นอึ่งชัดบ่ขันมองเห็นบ่ชัดเดี๋ยวตั้งกล้องไหมโอ้เลือดมันแต่แลมปานนี่เนาะซ่อนอยู่ไสล่ะ ซ้อนฉันอยู่ไหนอ่ะโอ้ซ่อนอยู่นี่บ่ ต้มอึ่งต้มอึ่งโบ้เดือดมันแต่เลย ที่บดเดียงเงือบเดียงเงือบบ่ สดก่อน แซ่บมามามาซอยกันซอยกันมาสิมามาซอยกันซอยกัน ออกมาซอย ออกมาซอย มาซอยต้มอึ่งกับยายชมพู่ เชียบเช้านี้จากพี่น้องสุขุสู่คนกินนมนม นมอย่างกับเดลี่ฟาร์มมิวมิวก็คือนมมันเป็น Heart Active นะบำรุงหัวใจบำรุงร่างกายบำรุงกระดูกบำรุงทุกอย่างเพราะว่าเราแก่แล้วไงอายุห้าสิบแล้วค่ะห้าสิบแล้วนะคะ เลิศสมัยแต่ กินนมที่เป็นแก้วเป็นเหยือกเอากระดาษทิชชู่ไปใส่ละเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมาแล้วมาแล้วมาทั้งกระดาษทิชชู่มาทั้งผ่าผาดบ้าเอา นี่ไว้นี่เอาเปิดเปิดพระอบพบข้าวเหนียว จะกินต้มอึ่งกับข้าวเหนียวนะคะอย่าลืมผู้ใดอยากสวยหน้าใสหน้าขาวโจโพหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวโจโพสั่งครีมแก้สิวแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวโจโพนี่สิวฝ้าจะได้หายเป็นกะ เป็นอย่างกับลูกคุมขนนะสินะก็สิได้ค่อยๆหายไปใส่เป็นประจำได้จ้ะเด้อพี่น้องสุขุสู่ คนอืมแล้วกับผู้ใดสนใจอยากซื้อทีอยากซื้อที add ไลน์มาหายายชมพู่มีทีมีให้เช่าอืมมีให้ผ่อนสินะมีที่ให้เช่ามีที่ให้ผ่อนมีที่ขายนะคะ คนไหนสนใจทักมานะคะขายที่ที่หัวหินชะอำนะคะ เมืองไทยเรานะคะคนไหนเป็นมาดามเมียฝรั่งอยากไปอยู่เมืองไทยอยากได้ที่ได้ทาง add ไลน์มาหายายชมพูขายไม่แพงนะคะมีแบบว่ามีให้เช่าด้วยมีแบบว่าให้แบบว่าเขาเรียกอะไรให้ผ่อนนะไม่ให้เช่าให้ผ่อนเป็นที่อ่ะไปให้ผ่อนด้วยนะคะให้ผ่อนค่ะให้ผ่อนให้ผ่อนก็มีให้ซื้อเงินสดก็มี อย่าลืม add มาหายายชมพูคนไหนอยากได้ หัวหินชะอำ เข้าไปดูโพสต์ที่ยายชมพูโพสต์ให้ดูก็ได้ อ่าจะพ่อจะแม่มันฮ้อนอืม คุณเอาโอ้ไข่เต็มท้องเลยไข่อึ่ง อึ่งแม่ไข่ ไข่ไข่ไข่บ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 ่เดี๋ยวจะได้ให้พวกเจ้าเบิ่งเอาวางไว้นี่กันเนาะขออนุญาตวางคำเขาก่อนปกตินี่คำเขาสิห่วงสิบ่ว่างเลยค่ะ แต่ว่างวดนี้สิขอวางเพราะว่าอย่างมาสิเบิกไข่อึ่งไข่ให้เบิ่งซั่นเนี่ยรู้สึกล่ะ ที่แบบว่าโอ้ไข่มันแตกโอ้ไข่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 มันแตกออกจากท้องพุ่นน่ะ เพราะว่ายังพูดใส่ขี้ไงใส่ขี้มันอืม ถ้าว่าใส่ขี้แล้วมันกินว่าสบายใจบ่ พุ่นน่ะมองเห็นสัตว์บ่ อึ่งแม่ไข่เห็นไหมอืมอึ่งแม่ไข่โอ้พี่น้องเอ้ย มีมันมันพร้อมอืมคำเขาขึ้นมาคำเข้าชั้นขึ้นมา จำเป็ดมันห่อนจริงมาแล้วไหนได้ มันลวกลิ้นงามๆอืม อืมอ๋อ ก่อนอืมก็อยู่ใกล้ๆมือ ซ่อนทองอืม ซ่อนทองกินไข่มัน โบ้พี่น้องเอ้ย อืม แซ่บ อืมแซ่บ เลิศ ไข่ไข่ไข่ อืม ฮ่า ฮ่า อืม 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 ทั้งแซ่บลิ้นอยู่ที่พ่องอืมแซ่บแซ่บแซ่บ อืมต้มอึ่งใส่บักขามอ่อนอืมมาลอง กินคนเดียวเดี๋ยวนี้มีผู้ใดญาติ ลูกผัวก็มากินน้ำ อืม อืมอืมอืม อืม กินทั้งกระดูกละอ่ะ สัตว์ที่แหละเป็นหมาอืม อืม แถวนี้อยู่อืม อืมเหรอ แซ่บแซ่บ อืม ต้มอึ่ง ไฟเขาอ่ะ คนรวยนะเขาไม่กินแบบยายหรอกกินแบบไหนคนรวยกินแบบไหน เขาคำเขายัดใส่ดากบ่อืม บ่คนรวยเขาคำเขายัดใส่ดากบ่เขาไม่ได้ยัดใส่ปากบ่ อืมขอยัดใส่ปากแซ่บ กินแบบไหนคนรวย บอกนะ อ่า โอ้ ไหนว่าเป็นเศรษฐีทำไมกินแบบนี้เอากินแบบนี้นี่นี่อาหารเศรษฐีได้นี่สิบอกอาหารคนรวยได้นี่ อาหารคนรวยได้นี่สิบอกให้อืม อาหารคนรวยพี่น้องเอ้ยอืม อืมแซ่บ คันบ่ฮ้อนเสียใส่เป็นโตอยู่อืมมันฮ้อน ให้จังไหนมันสิกินได้มันฮ้อนหุด อืมไข่มันหนักแซ่บ อืมแซ่บ ทำไมกินไปค้างไปกับมันแซ่บเนาะแต่นอนยังค้างเนาะ เวลานอนนะบ่ได้กินข้าวยังค้างอืม อ่าเนี่ยภาษาอย่างกินข้าวบ่ค้างอืมไปหน่อย